รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ก้าวไกล ไปด้วยกัน เรามุ่งมั่นสร้างสรรค์ทุกวันคืนกรมวิชาการเกษตรยั่งยืนรวมพลิกฟื้นคืนชีวิตให้แผ่นดินไทย ยังคงศรัทธาไม่เลือนลา ภูมิปัญญาไทยนั้นยิ่งใหญ่ เทคโนเกษตรจะก้าวต่อไป ฝากเอาไว้ให้ลูกหลานดูแล ก้าวไกล ไปด้วยกัน เรามุ่งมั่นสร้างสรรค์ทุกวันคืนกรมวิชาการเกษตรยั่งยืนรวมพลิกฟื้นคืนชีวิตให้แผ่นดินไทยกรมวิชาการเกษตร
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตรครับเราพบกันทุกเช้าวันอาทิตย์แบบนี้ตี 5จนถึงตี 5:30ทางมุตนายทีวีครับคุณผู้ชมครับใกล้จะถึงวันวิสาขบูชาแล้วนะครับถือว่าเป็นวันหนึ่งที่สำคัญทางพุทธศาสนาเลยก็ว่าได้ครับเป็นวันก่อให้เกิดพระพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้พระธรรมและนำไปสั่งสอนแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายโดยมีพระสงฆ์นะครับซึ่งเป็นสาวกสืบทอดศาสนาพุทธมาจนถึงทุกวันนี้นั่นเองครับโดยวันสำคัญวันนี้ครับพวกเราชาวพุทธนะครับก็จะนิยมเข้าวัดทำบุญตักบาตรไปฟังเทศน์ฟังธรรมกันไปเวียนเทียนกันแต่สิ่งที่สำคัญที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือดอกบัวนั่นเองครับคุณผู้ชมครับประโยชน์ของดอกบัวนะครับเราสามารถนำไปใช้ได้ทุกส่วนเลยทีเดียวครับซึ่งในวันนี้น้องๆเขาก็มีปัญหากันอีกแล้วในเรื่องเกี่ยวกับบัวนี่แหละฮะแต่จะเป็นปัญหาอะไรไปติดตามกันเลยครับในช่วงคาใจครับ
เฮ้เฮ้ทำอะไรอยู่ครับ
มาพอดีเลย ช่วยเราจัดแจกันถวายพระหน่อยสิ จะได้บุญร่วมกัน
อืม แล้วนี่ตัดก้านบัวทิ้งทำไมเนี่ย
มันยาวเราก็ต้องตัดออกจะใช้ประโยชน์อะไรได้อีกจะต้มยำทำแกงนี่ไม่ใช่บัวสายสักหน่อยนี่มันบัวหลวงนะ
จริงๆแล้วบัวก็มีประโยชน์หลายอย่างเหมือนกันนะแล้วแต่พันธุ์แตกต่างกันไปบางชนิดนะเขาก็เอามาทำอาหารนะแต่บางชนิดเขาก็เอาเส้นใยเนี่ยมาทอผ้า แต่เราไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันชนิดเดียวกันหรือเปล่า
จริงเหรอ
จริงเลย
ถ้างั้นเราจะได้เก็บก้านบัวที่มีเส้นใยไปขาย
แต่ถ้าจำไม่ผิดนะเอาแบบชัวร์ๆเลยนะไม่มั่วนิ่มให้พี่กบช่วยหาคำตอบให้กับพวกเราเลยดีกว่า ใช่ไหมครับพี่กบ
จัดให้เลยครับกับความสารพัดประโยชน์ของบัวนะครับนอกจากที่เรานั้นจะนำไปถวายพระแล้วนะครับเรายังสามารถนำมาทำเป็นอาหารก็ได้เป็นสมุนไพรก็ได้และที่สำคัญครับเรานำเส้นใยของบัวนี่แหละครับมาถักทอเป็นผืนผ้านำไปขายยังต่างประเทศได้อีกด้วยครับเดี๋ยวเราไปติดตามเรื่องราวดีๆแบบนี้แบบจัดเต็มเลยทีเดียวครับในช่วงไขปัญหาครับ คุณผู้ชมครับบัวเป็นพืชชนิดหนึ่งที่อยู่คู่คนไทยมาช้านานบัวไม่ได้เป็นเพียงพืชธรรมดาธรรมดาทั่วไปนะครับที่ให้ประโยชน์ได้เฉพาะการนำไปใช้ไหว้พระเท่านั้นนำไปรับประทานหรือนำไปปลูกไว้เพื่อประดับให้สวยงามบัวยังสามารถใช้เป็นพืชสมุนไพรได้อีกด้วยครับนอกจากนี้บัวยังมีคุณลักษณะเด่นอื่นๆและให้ประโยชน์ได้อีกหลายด้านความต้องการบัวในตลาดโลกปัจจุบันมีอยู่มากและต่อเนื่องในฐานะที่ประเทศไทยของเราเป็นประเทศเกษตรกรรมการพัฒนาบัวให้เป็นพืชเศรษฐกิจหลักที่สำคัญจึงมีความเป็นไปได้หากทุกฝ่ายร่วมมือและให้ความสำคัญอย่างจริงจังครับ
บัว ถือได้ว่าเป็นพืชที่มีความสำคัญ กับคนไทย นะครับ เป็นพืชที่ เกี่ยวข้องกับศาสนาพุทธที่เป็นศาสนาประจำชาติของไทยนะครับปัจจุบันเนี่ยมีการ ทำนาบัวนะครับ แถวแถวรอบกรุงเทพนี่หรือตลาดที่สำคัญเนี่ยก็จะทำนาบัวใน รูปของ นาบัวที่ขายดอกเพื่อใช้ในการบูชาพระกรมเนี่ยได้มีแนวความคิดว่าควรจะหาพืช สักพืชหนึ่งซึ่งสามารถที่จะนำไปให้เกษตรกร เป็นทางเลือกนะครับในการปลูกในที่ที่มี น้ำท่วม ครับเราคิดกันแล้วเราเห็นว่าบัวหลวงเนี่ยเป็นพืชที่เหมาะสมที่จะ นำไปให้เกษตรกร ปลูกหรือเลือกปลูกส่วนประโยชน์ที่จะนำไปใช้เนี่ยเราจะเห็นว่านอกจากดอกซึ่งเราใช้โดยปกติแล้วนะครับเมล็ดเนี่ยยังมีการนำไปแปรรูปทำแป้งซึ่ง เอาไปทำเป็นขนมเค้กหรือขนมฝรั่งนะครับนอกจากนี้ดีบัวหรือเกสรบัวนะครับรวมทั้งเกสรบัวเนี่ยก็เอาไปทำเป็นแปรรูปเป็นชา ใช้แทนยาขยายหลอดเลือดกลีบของดอกบัวหรือแม้แต่ใบบัวก็นำไปพัฒนาเป็น น้ำมัน สกัดใช้ทาที่ทำเป็น หลอดแล้วก็มีลูกกลิ้งทาเราพัฒนาเสร็จเรียบร้อยแล้วนอกจากนั้นเนี่ยนะครับเส้นใยของบัวเส้นใยของบัวที่อยู่ในก้านบัว ก็ถูกนำมาแปรรูปเป็นเส้นใย ครับใช้สำหรับทอเป็นผ้าใยบัวนะครับซึ่งจะมี ความนุ่มมากกว่าปกติสมาคมสิ่งทอเนี่ยร่วมกับกรมวิชาการเกษตรเนี่ยก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อใยบัวแม้กระทั่งรวมทั้งหมวกนะครับ
คุณผู้ชมครับนอกจากความสวยงามของดอกบัวที่มีหลากหลายสีแล้วบัวยังมีประโยชน์อีกมากครับเช่นมีคุณค่าทางอาหารและใช้เป็นยาบำรุงร่างกายและจากที่บัวสามารถเจริญเติบโตได้ดีในทุกพื้นที่ของประเทศไทยทำให้ปัจจุบันมีเกษตรกรจำนวนมากปลูกบัวเป็นอาชีพหลักเป็นลักษณะการทำนาบัวซึ่งหลังจากการเก็บเกี่ยวผลผลิตจากต้นบัวแล้วนะครับก็จะเหลือก้านบัวสดที่ถูกตัดทิ้งจำนวนมากและไม่ได้ถูกนำไปใช้ประโยชน์แต่อย่างใดกรมวิชาการเกษตรจึงได้คิดค้นวิธีเปลี่ยนสิ่งที่เคยไร้ประโยชน์เป็นสิ่งที่มีประโยชน์ครับสามารถนำรายได้เข้าสู่ประเทศไทยนั่นคือการผลิตเส้นใยจากก้านบัวหลวงนั่นเองครับ ครับ
สวัสดีค่ะ
อย่างบัวก็มีหลายชนิดหลายประเภทเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ที่เราไปแนะนำให้กับเกษตรกรเนี่ยเป็นบัวอะไรฮะ
ขณะนี้กรมวิชาการเน้นตรงบัวหลวงพันธุ์ที่ใช้ทำในเชิงพาณิชย์คือพันธุ์ตัดดอกส่วนใหญ่เป็นบัวฉัตรแต่ถ้าหากว่าเป็นพันธุ์พื้นเมืองโดยทั่วไปก็จะเป็นบัวแบบที่ท่านเห็นอยู่ณเวลานี้นะคะ
อืม ครับ
เราเป็นโครงการวิจัยนะคะพันธุ์บัวหลวงที่รวบรวมมาจากทั้งประเทศตั้งแต่ปี
ครับ
2552 ยกตัวอย่างสายพันธุ์นี้เนี่ยเป็นสายพันธุ์
ครับ ครับ
45 นะคะ number 45 เป็นสายพันธุ์ที่ได้คัดเลือกแล้วก็รวบรวมมาจากทางแพร่พันธุ์นี้เนี่ยมาเจริญเติบโตได้ดีมากๆเลย
ครับ
นะคะที่พัทลุง
อย่างผลงานวิจัยที่อาจารย์วิจัยขึ้นมา
ค่ะ
เห็นบอกว่าเอาเส้นใยเนี่ยไปในเรื่องของอุตสาหกรรมสิ่งทอได้เลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะใช่
อืม
ค่ะ เราสามารถที่จะนำเส้นใยทุกส่วนของบัวนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นก้านใบนะคะ
ก้านเลยฮะ
ก้านดอกค่ะ
อาจารย์จะลงไปพื้นที่พบเกษตรกรบ้างไหมอยากลงไปดูจังเลย
ดีค่ะ
ครับ
อาจารย์ก็ไปเป็นประจำอยู่แล้ว ค่ะค่ะ
วันนี้จะพาไปที่ไหนฮะ
จะไปที่ตำบลพญาขันนะคะซึ่งเกษตรกรทำเส้นใยอยู่ที่นั่นค่ะแล้วเราก็ถ่ายทอดเทคโนโลยีลงสู่เกษตรกรณ
ครับ อืม ครับ ครับ
ที่นั้นนะคะ
ครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวอาจารย์พาเราไปเดินทางไปพร้อมกันเลยครับไปเลยครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ครับผมกับอาจารย์นะครับเราก็มาลงพื้นที่กันนะครับเรามากันที่ กลุ่มแม่บ้านนะฮะตำบลพญาขันอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงนั่นเองครับซึ่งปกติแล้วอาจารย์ก็จะมาให้ความรู้กับชาวบ้านเป็นประจำอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะงานวิจัยของกรมวิชาการเกษตรเน้นเรื่องปากท้องของเกษตรกรเป็นหลัก
ครับ
ทำอะไรที่ง่ายนะคะลงทุนน้อย
อืม ครับ
กำไรสูงสุดนะคะ
โอ้ดีฮะ
ค่ะ
ครับผม
ที่สิ่งที่อาจารย์นำมาให้กับเกษตรกรในละแวกนี้นะคะก็คือการนำเส้นใยบัวหลวงที่ได้จากการทิ้งนะคะเราต้องทิ้งว่าเป็นวัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตรเนี่ย
ครับ อืม ครับ
มาพัฒนาให้เกิดมูลค่าสูงสุดโดยความร่วมมือระหว่างกรมวิชาการเกษตรกับบริษัทเอกชนที่เป็นโรงงานทอผ้าจากเส้นใยธรรมชาติ
ครับ อื
นะคะ
ม
บริษัทไทยนำโชคเท็กซ์ไทล์
ครับผม อย่างตัวนี้คือ เราเอามาจากไหนอะไรยังไงบ้างครับ
ตรงนี้เป็นเศษที่เราตัดนะคะ
ครับ
จาก
ที่เรานำไปขาย
ค่ะ
เราได้ก้านที่เราตัดทิ้งแล้ว
เราก็จะนำเส้นใยตรงนี้นะคะหนึ่งที่เราใส่ตรงนี้คือล้างนะคะให้เศษดินเศษโคลนนะคะให้หลุดออกไปจากตัวก้านตรงนี้เมื่อสะอาดแล้วก็จะนำเส้นใยตรงนี้เนี่ยไปนะคะรีด
ครับ ครับ
นะคะเรียกว่ารีดเอาของเหลวหรือน้ำที่อยู่ภายในตรงนี้เนี่ยออกมาให้มากที่สุดและทำให้เส้นใยข้างในเนี่ยแตกนะคะเมื่อเส้นใยแตกเนี่ยเราก็ทำกรรมวิธีต่อไปเนี่ยได้ง่ายขึ้นและก็ประหยัดเวลาได้มากได้เร็วขึ้นนะคะจากตรงนี้จากขบวนการต่อไปก็คือนำไปหมักเพื่อจะหาสกัดเอาส่วนของเซลลูโลสโปรตีนที่ปนอยู่เนี่ยออกมาเมื่อหมักเสร็จแล้วบีบนะคะน้ำที่อยู่ข้างในน้ำสารสกัดตรงนี้กลับมาหมักต่อได้ครั้งที่
อืม ครับ ครับ อืม ครับ ครับ นี้ ครับ ครับ
2 3 4 นะคะ
อืมฮึ ครับ
แล้วส่งสดนะคะจากที่เราบีบออกไปแล้ว
ครับ
ส่งสดใส่ถุงหรือใส่กล่องส่งไปให้บริษัทที่เขาทำสิ่งทอ
อืม
นะคะ ถ้าเกษตรกรที่มีแดดดีๆหรือสามารถที่จะล้างได้นะคะเราก็จะแนะนำให้ล้างเส้นใยเองแล้วก็นำเส้นใยที่ได้
ครับ
ไปตากแห้ง
อืม
เมื่อตากแห้งเราก็จะได้เส้นใยดิบ
ครับ
ซึ่งเราเรียกว่าเป็นเส้นใยดิบไม่ผ่านขบวนการ ปั่นขบวนการปั่นจะไปอยู่ที่โรงงานน้ำที่ล้างทั้งหมดตรงนี้เราจะไม่นำไปเททิ้ง
ครับ
ให้เกิดมลภาวะกับสภาพแวดล้อมน้ำนี้สามารถใช้ลดผักลดพืชหรือกลับไปใช้ในนาบัวเพื่อไล่แมลงตัวสำคัญที่สุดก็คือเพี้ยอ่อนเพี้ยไฟไรแดงซึ่งเป็นงานวิจัยส่วนหนึ่งของกรมวิชาการเกษตรภายใต้โครงการนี้
อืม ครับผมโอ้โหผมได้ดูแล้วครบวงจรจริงๆฮะทุกอย่างได้ประโยชน์หมดแม้กระทั่งน้ำที่ใช้หมักหรือว่าล้างทำความสะอาดแบบนี้ใช้ประโยชน์ได้หมดเลย
นะคะ ใช่ค่ะจะไม่ทิ้งให้เกิดมลภาวะเลยเพราะโครงการของศูนย์วิจัยพัฒนาการเกษตรนะคะพัทลุงเราเน้นเรื่องความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ครับ ครับ อืม
นะคะเรานำเส้นใยนี้โดยหาทางบริษัทนะคะไทยนำโชคกับกรมส่งเสริมการส่งออกของประเทศไทยนำไปนะคะถักทอเป็นผ้าพันคอ
แบบนี้ อ
นะคะ
ื
ซึ่ง
มอันนี้
ได้มอบให้กับผู้นำประเทศที่การประชุม
ครับ
Economic Forum นะคะ14 ประเทศคุณกบรู้สึกดีไหมคะได้ใส่ของสูงอย่างบัวเนี่ย
ครับรู้สึกดีมากเลยฮะอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าถึงตอนนี้ที่เราอยู่ในบรรยากาศร้อนๆแบบนี้นะฮะผมพันเนี่ยผมไม่ได้รู้สึกว่ามันร้อนเลยนะรู้สึกมันเบามันสบายมากเลยนะฮะ
ดีมากเลยนะคะ ค่ะ ใช่ ค่ะ เพราะนี่คือเส้นใยธรรมชาติ
สำหรับวันนี้ครับเราได้รับความรู้เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับน่าจะเป็นแนวทางที่ดีนะครับให้กับเกษตรกรที่ประสบปัญหาหรือว่าอยู่ในแนวทางอย่างที่อาจารย์บอก
ค่ะ ค่ะ
นะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เนี่ยอาจารย์ลืมเลยเนี่ยผมเอาไปเลยเนี่ย
เอาไปเลย <laughs> อาจารย์ก็ลืมนะเอาไปเลย
คุณผู้ชมครับการผลิตเส้นใยจากก้านบัวหลวงในการวิจัยครั้งนี้เน้นการผลิตในแบบอุตสาหกรรมครับซึ่งจะทำให้ได้ปริมาณมากและเส้นใยที่ได้จะมีความละเอียดและผิวสัมผัสที่ดีครับเหมาะต่อการนำไปผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ด้านเคหะสิ่งทอดังนั้นการวิจัยพัฒนากระบวนการผลิตเส้นใยจากก้านบัวหลวงจึงมุ่งเน้นเพื่อใช้วัตถุดิบเหลือทิ้งในภาคการเกษตรให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์สิ่งทอที่มีเอกลักษณ์จากธรรมชาติและสร้างทางเลือกสำหรับผลิตภัณฑ์ด้าน eco textile ให้กับผู้บริโภคอีกด้วยครับซึ่งเรื่องนี้กรมวิชาการเกษตรได้รับความร่วมมือจากภาคเอกชนในการพัฒนาเส้นใยธรรมชาติเพื่อหาแนวทางการผลิตในระดับอุตสาหกรรมต่อไปและผมขอส่งหน้าที่นี้ให้กับน้องอาร์ตครับไปติดตามกันเลยครับ
ครับคุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้ผมอยู่กับคุณบัณฑิตพงษาโรจนวิทย์ครับซึ่งเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทไทยนำโชคเทคไทยจำกัดครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมพูดถึงเรื่องของความเป็นมาของบริษัทก่อนเลยครับว่ามีความเป็นมาอย่างไรบ้างครับ
ครับผม ครับบริษัทเรา ก่อตั้งมาประมาณ 30 ปีนะฮะเมนหลักก็คือมีการปั่นด้ายกับทอผ้า
ครับ การที่นำเส้นใยจากธรรมชาตินั่นแหละครับมาถักทอเป็นผืนผ้าขึ้นมาเนี่ยครับมีความแตกต่างอย่างไรบ้างครับ
ครับ จุดเริ่มต้นเนี่ยฮะของเราเนี่ยเราเริ่มมองหาจุดเด่นของประเทศนะครับว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีอะไรที่โดดเด่นแล้วก็สามารถแข่งขันได้ในตลาดโลกในอนาคตด้วยก็เริ่มต้นคือพัฒนาจากเส้นใยกล้วยก่อน
ครับ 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 ครับ
นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เริ่มหาพืชอื่นแล้วครับ
ครับ
นะไม่ว่าจะเป็นข่าสับปะรดแล้วก็ใยบัว
พูดถึงตอนนี้เองเนี่ยการยอมรับครับของผู้บริโภคเองแล้วก็การการันตีจากหน่วยงานต่างๆเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับ เรามองว่าตัวนี้เป็นอีโคเรามองตัวนี้ว่ามันน่าจะทำตลาดได้
ครับ
นี่เรามองของเรานี้เราก็อยากจะรู้ว่าคนอื่นเนี่ย
ครับ
เห็นยังไงกับงานตรงนี้บ้างก็เลยเริ่มที่จะไปประกวด
ครับ
นะฮะรางวัลที่เราภูมิใจสูงสุดของก็คือรางวัลไทยสร้างสรรค์ซึ่งเป็นรางวัลที่ประทานจากสมเด็จพระเทพ
ครับ
นะครับ
เส้นใยบัวกับเส้นใยธรรมชาติอื่นๆเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างครับ
ครับบัวเนี่ยถือว่าเป็นสมุนไพรตัวหนึ่งด้วย
ครับ
นะครับไม่ว่าเกสรบัวหรืออะไรเนี่ยก็จะมีกลิ่นหอมนะครับนี้ก้านบัวเนี่ยจะมีคุณสมบัติ moisture management ก็คือการดูดซับความชื้นได้ดีเรื่องความเหนียวอะไรเนี่ยอาจจะไม่แข็งแรงเท่าใยสับปะรด หรือใยกัญชงนะฮะแต่ก็สามารถเอามาปั่นทอได้
ครับ จากเส้นใยครับก็นำมาถักทอเป็นผืนผ้าแล้วก็นำมาตัดเย็บเป็นแบบนี้
ครับผม ครับตัวนี้เนี่ยนะครับ เส้นใยบัวเนี่ยหลังจากที่เราปั่นเป็นเส้นด้ายได้แล้วเนี่ยเป็นวัตถุดิบสำหรับผ้าสำหรับผ้าทอ
ครับ
นะครับก็คือผ้าไม่ยืด
ครับ
แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือไปทำที่เป็นผ้ายืดแต่ตัวนี้ก็คือผ้าที่ทอจาก เส้นใยบัวผสมฝ้ายที่เห็นเป็นสีน้ำตาลเนี่ยเป็น
ครับ
ดอกฝ้ายสีน้ำตาลนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยจะไม่มีการฟอกย้อมเลย
โอ้นี่คือฝ้าย ครับส่งไปจำหน่ายที่ไหนบ้างครับ
ตอนนี้เนี่ยที่ทำตลาดเนี่ยนะฮะ
ครับ
ทางลูกค้าญี่ปุ่นนะครับได้เอาไปทำเป็นคอลเลกชันขายแล้ว
ครับ
นะฮะ 2-3 ปีละนะครับผมส่วนอิตาลีเนี่ยเริ่ม
ครับ
แบรนด์ดังๆเลยนะครับยัง นำเส้นด้ายของเราเนี่ยไปพัฒนาเป็นผ้าผืนให้ตรงกับตลาดยุโรป
ครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณบัณฑิตเป็นอย่างสูงเลยครับที่ได้มาแนะนำข้อมูลดีๆนะครับจากงานวิจัยแล้วก็นำมาต่อยอดในกระบวนการของการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จขึ้นมาได้นะขอบคุณมากครับ
ครับ
ตอนนั้นอาชีพทำบัวอยู่10 ปีแล้ว10 กว่าปีแล้วการบัวเหยียบทิ้งหมดเลย มันสูญเปล่าๆนี่ เราปลูกแล้วต้องเหยียบทิ้งหมด ศูนย์วิจัยนั่นเขามาติดต่อแล้วเราทำใหม่ ใยบัวนะแล้วตัดให้เขา ตัดเป็นบัดยาวๆ ไปหมักแล้วเอาใยมันทำใหม่ผ้าพันคอทำเสื่อน ดีแล้วไปมันดีกว่าไปทิ้งเปล่าๆ
คุณผู้ชมครับนี่เป็นเพียงหนึ่งในประโยชน์ของบัวหลวงเท่านั้นนะครับจริงๆแล้วความสำคัญของบัวหลวงนั้นมีอีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวครับนอกจากกรมวิชาการเกษตรจะได้ดำเนินการศึกษาวิจัยและพัฒนาสายพันธุ์ต่างๆของบัวแล้วยังมีหน่วยงานอื่นๆครับที่เล็งเห็นความสำคัญและประโยชน์ของบัวเช่นเดียวกันครับจึงมีโครงการพิพิธภัณฑ์บัวโครงการรวบรวมศึกษาวิจัยและพัฒนาพืชสมุนไพรจนปัจจุบันนี้นะครับมีการจัดกิจกรรมในการสำรวจรวบรวมพันธุ์บัวการปลูกรักษาพันธุ์บัวการพัฒนาสายพันธุ์บัวต่างๆไปจนถึงการสร้างจิตสำนึกในเรื่องของการอนุรักษ์สายพันธุ์บัวอย่างต่อเนื่องกับทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีครับ
งานโครงการนี้ก็เริ่มต้นจากโครงการของเป็นพระราชดำรัสของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามราชกุมารีนะเป็นในเราดำเนินการในโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชเพราะท่านกล่าวว่าปทุมธานีคือเมืองบัวปัจจุบันเนี่ยหาบัวตามแหล่งน้ำทั่วๆไปเนี่ยหาชมได้ยากท่านเลยดำริไว้เมื่อปี 2542 ว่าจังหวัดน่าจะหาพื้นที่รวบรวมพันธุ์บัวเพื่อให้ ชนรุ่นหลังได้ศึกษาเรียนรู้เรื่องบัวต่อไปในอนาคตที่ทางมหาลัยก็ดำเนินการสนององค์ท่านในปี 2543 นะจัดไปเป็นโครงการตามแนวพระดำริ ในโครงการพิพิธภัณฑ์บัวขึ้นมา ก็โดยการรวบรวมบัวไทยพื้นเมืองต่างๆเข้ามาไว้ในพื้นที่นะฮะแล้วก็มองเรื่องของการที่จะศึกษาการใช้ประโยชน์โดยการบูรณาการสู่เรื่องของการเรียนการสอนของคณะวิชาหลายๆคณะเช่นคณะคหกรรมศาสตร์ก็มองเรื่องของการนำใช้ประโยชน์ต่างๆพอเราดำเนินการมาถึงปี 2546 เราก็นำโครงการนี้เข้าสนองพระองค์ท่านในโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชพอเข้าโครงการอนุรักษ์พันธุ์พืชเราก็เน้นเรื่องของอนุรักษ์พันธุ์บัวเป็นหลักนะฮะก็มีการรวบรวมสายพันธุ์บัวทั้งในประเทศและต่างประเทศเข้ามาไว้ที่พื้นที่มหาลัยเราซึ่งปัจจุบันนี้เรามีพันธุ์บัวประมาณ400 สายพันธุ์นะและเราก็เปิดให้บุคคลทั่วไปนักเรียนนักศึกษาเข้ามาเรียนรู้และการนำไปใช้ประโยชน์
คุณผู้ชมครับหลายๆหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นทั้งภาครัฐภาคเอกชนก็ตระหนักถึงความสำคัญและก็ประโยชน์ของบัวทั้งสิ้นครับไม่ว่าเรานั้นจะนำบัวไปถวายพระนำมาทำเป็นอาหารเครื่องดื่มสมุนไพรหรือแม้กระทั่งนำเส้นใยของบัวมาถักทอจนเป็นผืนผ้าและส่งไปขายยังต่างประเทศนั่นเองครับทำให้ชาวโลกนั้นได้อึ้งและก็ทึ่งถึงความสามารถของคนไทยไม่ว่าจะเป็นผลงานวิจัยหรือว่าการผลิตเส้นใยจากบัวจนเป็นที่สำเร็จนั่นเองครับน้องๆได้รู้แบบนี้แล้วนะครับอย่าลืมบอกต่อถึงประโยชน์และความสำเร็จความภาคภูมิใจด้วยความเป็นไทยนะครับ
รู้ถึงขนาดนี้แล้วนะครับเราต้องช่วยกันบอกต่อเรื่องประโยชน์ของบัวให้มากขึ้นกว่านี้นะครับ
ใช่ต้องรู้และเข้าใจเรื่องของบัวให้มากขึ้นด้วย
และยังสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กรมวิชาการเกษตรอีกด้วยนะครับ
จะปลูกหรืออนุรักษ์ก็ทำได้เช่นเดียวกันค่ะจริงไหม
ถูกต้องแล้วครับ
สวัสดียามเช้ากับนานาสาระเกษตรน่ารู้ค่ะ คุณผู้ชมคะ คนไทยเรารู้จักนำพืชพื้นบ้านมาใช้ประโยชน์ตั้งแต่รากใบลำต้นจนถึงดอกนะคะ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือบัวค่ะ โดยเฉพาะบัวหลวงที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการปรุงอาหารคาวหวาน และที่สำคัญก็สามารถนำมาทำเป็นของใช้ได้อีกด้วยค่ะ บัวสายพันธุ์บัวหลวงได้ถูกคัดเลือกโดยกรมวิชาการเกษตรในการสร้างมูลค่า โดยการเปลี่ยนสิ่งที่เคยไร้ประโยชน์ให้กลับมามีประโยชน์ เนื่องจากเกษตรกรจะตัดดอกบัวและฝักบัวขาย ส่วนของก้านก็จะเหลือทิ้ง อาจทำให้แหล่งน้ำเกิดเน่าเสียค่ะ ทางกรมวิชาการเกษตรได้คิดค้นดำเนินการศึกษาวิจัย แล้วก็หาช่องทางในการเพิ่มมูลค่าให้กับบัวมากยิ่งขึ้น สามารถนำรายได้เข้าสู่ประเทศ จากการผลิตใยจากก้านบัวหลวงมาสู่ผืนผ้า ซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ในการผลิตเส้นใยจากธรรมชาติ โดยมีลักษณะเด่นของเส้นใยบัวหลวงคือมีความละเอียด มีผิวสัมผัสนุ่ม เหมาะสำหรับนำไปผลิตผลิตภัณฑ์ด้านสิ่งทอ เช่น เสื้อสูท หมวก ผ้าคลุมไหล่ หรืออื่นๆตามความต้องการค่ะ ทั้งนี้กรมวิชาการเกษตรได้เร่งศึกษาแนวทาง สร้างและเพิ่มมูลค่าบัวท้องถิ่น ให้เป็นพืชสร้างรายได้ต่อเกษตรกร และเป็นพืชทางเลือกในพื้นที่เสี่ยงภัยน้ำท่วมค่ะ คำถามประจำสัปดาห์นี้เราขอถามคุณผู้ชมว่า งานวิจัยชิ้นนี้ได้นำส่วนใดของบัวหลวงมาทำเป็นเส้นใยเพื่อทอผ้า 1. เส้นใยจากก้านบัว 2. เส้นใยจากกลีบบัว ถ้าทราบแล้วก็รีบส่งคำตอบมายังรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตร กลุ่มประชาสัมพันธ์และเผยแพร่ สำนักงานเลขานุการกรม กรมวิชาการเกษตร เขตจตุจักร กรุงเทพ 10900 สำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่ 5 พฤษภาคมที่ผ่านมาที่ถามว่า จากการศึกษาการวิจัยของสำนักวิจัยพัฒนาการอารักขาพืช กรมวิชาการเกษตร ทดสอบการควบคุมไร่กุหลาบด้วยวิธีใด 1. ปล่อยไร่ตัวห้ำนี่ก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ และนี่คือรายชื่อผู้โชคดี 2 ท่านที่ตอบถูกและได้รับการคัดเลือกจากทางรายการนะคะ มีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ ผู้โชคดี 5 ท่านที่ได้รับหนังสือกสิกรเป็นรางวัลปลอบใจท่านละ 1 เล่ม มีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ
คุณผู้ชมครับเรานำเส้นใยของบัวหลวงนะครับนำมาถักทอเพื่อเป็นผืนผ้าและเพิ่มมูลค่าให้กับบัวหลวงแต่จริงๆแล้วนะครับประโยชน์ของบัวหลวงนั้นเราสามารถนำทุกส่วนครับนำมาเพิ่มมูลค่าได้จริงๆครับอยู่ที่คุณผู้ชมนั้นเลือกสายพันธุ์อะไร นำมาปลูกพื้นที่ไหนและความต้องการของตลาดเป็นอย่างไรนั่นเองครับซึ่งจริงแล้วนะครับบัวหลวงนั้นเราสามารถนำมาปลูกได้ในทุกพื้นที่และเก็บเกี่ยวได้ตลอดทั้งปีนี่ถือว่าผลงานวิจัยชิ้นนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนไทยเลยทีเดียวครับในสัปดาห์หน้าครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปติดตามเรื่องเครื่องจักรกลการเกษตรกันครับเป็นคาดสปริงที่ติดพ่วงท้ายรถแทรกเตอร์เขาจะนำไปกำจัดวัชพืชในไร่อ้อยครับส่วนจะมีประสิทธิภาพแค่ไหนประหยัดพลังงานจริงหรือไม่อย่างไรติดตามได้ในสัปดาห์ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ดินน้ำแดดปุ๋ย พืชพันธุ์ธัญญาหาร ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหล่อเลี้ยงคนไทยมานานแสนนาน
ประเทศไทยจะต้องเป็นผู้นำยิ่งใหญ่สมคำครัวของโลกนี่นะใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่าสร้างภูมิปัญญา เพื่อการพึ่งพาตนเอง
โลกหมุนไปไม่เคยรอเราจะหนักจะเบาเราไม่กลัวไม่รั้งรอ ด้วยแนวคิดเศรษฐกิจเพียงพอเข้มแข็งไม่ย่อท้อ สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอ
สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอ
สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอสร้างชาติไทยให้มั่นคง
สร้างชาติไทยให้มั่นคง